สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมเจตแสงคำนเวงกำพูหมอดูที่หน้าตาดีที่สุดในสามโลกนี่แหละ คลิปนี้นำเสนอคำทำนายราศีกันย์เกณฑ์ชะตาระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นเคยครับ รับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนา แบบราศีหมายถึงท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิด รู้แต่ว่าตัวเองเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก ตุลาคม ส่วนแบบลัคนานั้นท่านที่เคยดูดวง วางดวงดาวผูกดวง ลัคนาเกิดสถิตราศีกันย์ ทั้งสองแบบรับชมรับฟังรับข้อมูลคลิปนี้ถูกต้องแล้วครับท่าน ฟังตรงนี้สักนิดว่าราศีกันย์ปีนี้ชีวิตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เพราะดาวใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้าสถิตเรือนมรณะจะหาผู้ใหญ่หาคนใจดีหาที่พึ่งพิงอิงอาศัยจริงจังค่อนข้างยาก ไม่ใช่ไม่มีที่พึ่งนะฟรีดังๆฟังดีๆ พึ่งใครขอความช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวดาวดาวพอได้อยู่ แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ว่ากันยาวๆอย่าไปหวังเลยครับ อีกอันหนึ่งคือดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรสถิตเรือนอาริบุตรบริวารสร้างปัญหาคิดทำอะไรใหม่ๆคิดเริ่มต้นปรับปรุงไม่ว่าจะเรื่องบ้านเรื่องงานของท่านเองก็จะมีปัญหาอุปสรรคขัดขวางอยู่ตลอดเวลาแต่ว่านะอย่าเพิ่งท้อแท้วันที่อากาศร้อนจัดร้อนมากร้อนที่สุดก็จะมีฝนโปรยปลายลงมาใช่ไหมครับเช่นเดียวกันดาวใหญ่สถิตตำแหน่งเสียก็ใช่ว่าชีวิตจะแย่แบบยาวๆตราบเท่าที่ยังมีดาวเล็กดาวน้อยซึ่งดวงดาวสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือดาวพุธหมายเลขสี่โคจรสถิตเรือนลาภะดาวพุธนั้นเป็นดาวตัวตนดาวเจ้าเรือนราศีกันเรือนลาภะหมายถึงโชคลาภโอกาสดีๆโอกาสงามๆแล้วก็ความสมหวังนั่นหมายความว่าราศีกันก็จะมีโชคลาภมีโอกาสดีๆวิ่งมาหาโดยไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือไม่ต้องขอพึ่งพิงอิงอาศัยจากใครแล้วท่านก็จะสมหวังกับเรื่องที่ท่านต้องการทั้งปัญหาอุปสรรคเรื่องทุกอกทุกใจการเงินหนี้สินที่ท่านเคยดึงตรงนั้นมาโปะตรงนี้คราวนี้จะมีโอกาสเป็นไทยมีเงินใช้ ใช้สินหรือเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานราศีกันผู้ที่ทำงานแล้วถูกกลั่นแกล้งโดนกดดันรอบด้านลาออกก็ออกไม่ได้อยากหางานใหม่ก็ไม่มีใครรับไม่มีใครเรียกโดนกลั่นแกล้งแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ต่อสู้ทุกวิถีทางทั้งร้องเรียนเจ้านายหน่วยงานระดับสูงเดินสายเข้าพบกับองค์กรทนายความเดินสายเข้าพูดคุยกับผู้อุทิศตนช่วยเหลือสังคมแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าสักรายสักเรื่องท่านที่ทำธุรกิจโดนคู่แข่งเล่นงานทั้งใต้ดินบนดินทำเอาสินค้าบริการของท่านนั้นยอดตกขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อไม่มีคนใช้เพราะทุกคนเชื่อข่าวเชื่อตามที่คู่แข่งนั้นนำเสนอทั้งหมดที่กล่าวมาจะได้รับการแก้ไขตามอิทธิพลดาวพุธดาวเจ้าเรือนราศีกันที่สถิตเรือนลาภะโดยดาวดวงนี้ได้ไปเกาะกลุ่มร่วมกับดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งดาวเจ้าเรือนวินาศแถมท้ายด้วยพระเกศหมายเลขเก้าดาวหลังนี้ทำหน้าที่สนับสนุนเสริมดาวพุธส่งดาวอาทิตย์ให้ได้ทรงพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตราศีกันหลุดพ้นปัญหาสมหวังกับสิ่งที่คาดหวังเปรียบเหมือนแผลที่เรื้อรังและได้รับการรักษาเมฆหมอกที่บังชีวิตผ่านลอยพ้นพบความสดใส ความรักครอบครัวครับผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาหลายคู่ไม่ค่อยเจอกันเพราะต่างฝ่ายต่างมีงานมีภาระหน้าที่เลยทำให้กลับบ้านไม่เป็นเวลาหลายครั้งที่ท่านเข้าบ้านอาบน้ำนอนแล้วคนรักคู่ครองถึงจะมาแล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้เจออีกเพราะอีกฝ่ายออกจากบ้านตั้งแต่ตะวันยังไม่โผล่พ้นฟ้าส่วนคู่ที่อยู่ด้วยกันติดกันเป็นปาท่องโก๋เป็นปาท่องโก๋แป้งที่มีคุณภาพไปไหนไปด้วยกันนะว่างั้นแต่ความคิดนั้นคนละขั้วครับถึงไปด้วยกันแต่ว่าคนหนึ่งไปเชียร์พิธาอีกคนหนึ่งยังชอบลุงตู่อยู่ด้วยกันเลยคุยกันไม่รู้เรื่องคิดกันคนละแบบมองกันคนละมุมส่วนราศีกันที่มีลูกเล็กวัยกำลังซนอาจจะทำให้ท่านปวดหัวหนักเพราะลูกหลานของท่านซนมากเผลอไม่ได้มือไวคว้านู่นหยิบนี่ยิ่งถ้าคลานได้นะครับไวกว่าท่านวิ่งอีกแถมนอนน้อยมากนอนหลับตาแป๊บเดียวตื่นขึ้นมาแล้วนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่คนรักคู่ครองท่านไม่ค่อยอยู่บ้านบอกว่างานยุ่งออกจากบ้านทำงานแทบทั้งวันทั้งคืนสงกระสัยว่าอาจจะเบื่อช่วยเลี้ยงลูกก็เป็นได้ คนโสดราศีกันครับคนไทยมาจีบคนบ้านเดียวกันมามองตอนคบกันใหม่ๆต่อให้ท่านรู้สึกชอบชอบรู้สึกว่าใช่ใช่เอาเหอะคบกันเถอะภาษาบ้านผมบอกรับรองว่าก้นหม้อข้าวไม่ทันดำบ้านใครบ้านเขาแต่ถ้าต่างชาติหรือคนละภาคคนละจังหวัดมาแจกขนมจีบอ่ะโหอันนี้ใช่ยิ่งกว่าคุยกันสนุกคลิกกันทุกอย่างแปลไทยให้เป็นไทยความรักคนโสดรอบนี้จะไปได้โรดรุ่งเรืองต้องเลือกคนต่างชาติหรือต่างถิ่นเกิดเท่านั้นนะครับถึงจะไปรอด สุขภาพอุบัติเหตุจะเจอเหตุการณ์เฉียดฉิวแบบเส้นยาแดงผ่าแปดผมต้องนำเรียนว่าช่วงนี้ดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดเดินวิปริตโหราศาสตร์เรียกว่าพักหมายถึงดาวเดินถอยหลังเลยทำให้เกิดภัยพิบัติอุบัติเหตุร้ายแรงรุนแรงเกิดขึ้นเยอะมากบ่อยด้วยตั้งแต่ทางเลื่อนหนีบขาถังดับเพลิงระเบิดสะพานก่อสร้างถล่มซึ่งเดือนนี้ก็ยังจะมีเหตุการณ์สิ่งก่อสร้างถล่มรถยนต์ตกถนนอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะสำหรับราศีกันครับดาวเสาร์ดวงนี้สถิตเรือนอริท่านก็มีโอกาสที่จะเจอเหตุการณ์ตื่นเต้นหวาดเสียวประมาณว่ารถยนต์แข่งพายุกันมาคันหนึ่งคว่ำถลายกิ้งคุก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 ผ่านหน้าท่านไปประมาณสักครึ่งนิ้วได้ก่อนที่จะไปกระแทกขอบทางไฟลุกท่วมหรือลันล้าเดินฟุตบาทผ่านอาคารก่อสร้างคล้อยหลังไม่ถึงนาทีแท่งปูนขนาดใหญ่เท่ารถยนต์หล่นโครมลงมาหันดูโหถ้าฉันเดินช้านิดเดียวรับรองเละเป็นโจ๊ก มาดูเรื่องของโชคลาภและการลงทุนครับครึ่งเดือนนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลยังเหลือออกอีกสองงวดงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมอันนี้ออกตามวาระปกติถ้าท่านอยากเสี่ยงโชคผมแนะนำเลขที่บ้านเลขที่ห้องของร้านตัดผมที่ท่านใช้บริการเป็นประจำฟังไม่ผิดครับซึ่งถ้าเขาไม่มีเลขที่ก็หมายเลขโทรศัพท์ของร้านนั่นแหละครับคือหมายเลขนำโชคสำหรับท่านส่วนอีกงวดหนึ่งเป็นวาระพิเศษเพราะวันที่หนึ่งสิงหาวันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระใหญ่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลื่อนมาออกวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถ้าอยากเสี่ยงโชคอีกสักรอบหนึ่งหมายเลขนำโชคก็คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เพื่อนคนสนิทของท่านไม่ก็เลขท้ายทะเบียนรถของเพื่อนสนิทคนนั้นแหละครับจะเลือกสองตัวสามตัวก็ว่ากันตามอัธยาศัย แนวทางทำบุญเสริมชะตาสำหรับรอบครึ่งเดือนนี้ดาวอังคารหมายเลขสามเดินหลังลัคนาแม้ว่าปัญหาเก่าปัญหาเรื้อรังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ความรู้สึกหนึ่งของราศีกันช่วงนี้จะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายอ่อนล้าขาดแรงบันดาลใจอย่างบอกไม่ถูกบางครั้งบางอารมณ์อยากจะทำอะไรให้จริงจังมากกว่าที่เป็นอยู่แต่เอาเข้าจริงก็ทำได้แค่แป๊บเดียวเลิกชอบทำอะไรเรียบง่ายไม่หวือหวาไม่พยายามต่อสู้กับปัญหาทำให้เกิดความรู้สึกรำคาญตัวเองพร้อมกันไปแก้ไขด้วยการทำบุญถวายสังฆทานพร้อมจอบเสียมคลาดไม้กวาดแล้วอธิษฐานบุญกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งอดีตชาติปัจจุบันชาติกับทั้งถวายบุญกุศลให้กับดาวพระอังคารขอดลบันดาลให้ลูกเกิดความขยันกระตือรือร้นมีกำลังกายกำลังใจแข็งแรงมั่นคงด้วยเถิดเพื่อลูกจะได้ลุกขึ้นต่อสู้ปัญหาปรับปรุงสร้างสิ่งที่ดีงามต่อไป ท่านผู้ชมครับหนึ่งในบริการดูดวงของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวงกำพูซึ่งเป็นบริการสำหรับท่านที่อยากรวยมั่งคั่งท่านที่เก็บเงินไม่อยู่หรือกำลังวางแผนบริหารการเงินผมแนะนำบริการนี้เลยครับดูดวงวางแผนการเงิน ด้วยประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปี บริการนี้พร้อมให้คำตอบเพื่อชี้ทางสร้างความมั่งคั่งสำหรับท่าน ห้า ข้อใหญ่ด้วยกัน ข้อที่หนึ่งดาวการเงินตามพื้นชะตาของท่านนั้นคือดาวอะไร อยู่ตำแหน่งไหนหรือมีดาวอะไรมาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างว่าถ้าผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จักรราศีแล้ว ปรากฏว่าดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งสถิตเรือนการเงิน อาชีพการงานที่ท่านทำแล้วรุ่งเรืองต้องเป็นอาชีพที่มีเครื่องแบบมียศมีตำแหน่ง คืออะไรรับราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจแต่ถ้าไม่เอาไม่ชอบเครื่องแบบอยากทำธุรกิจ วิธีที่จะประสบความสำเร็จท่านต้องทำให้สินค้าบริการหรือทำให้ตัวท่านนั้นโดดเด่นโด่งดังเป็นที่รู้จักจะดังแนวไหนลักษณะยังไงก็ตามเพราะดาวอาทิตย์สถิตเรือนการเงินดาวอาทิตย์คือเกียรติยศชื่อเสียงและความโดดเด่นถ้าไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีชื่อเสียงไม่มีใครรู้จักไม่ดังก็อย่าหวังว่าสตังจะแวะมาหานะครับท่านเหตุนี้ถึงต้องรู้ดวงดาวและรู้ตำแหน่งเพื่อบอกให้รู้ว่าต้องทำงานอะไรจึงจะสอดคล้องตามพื้นชะตานำเรียนว่าคนเรานั้นทำอาชีพอะไรทำมาหากินตรงไหนทำได้หมดแหละครับแต่จะร่ำรวยจะรุ่งเรืองและมีความสุขยิ่งกว่าถ้าท่านหาเงินทำอาชีพสอดคล้องตามดวงดาว สอง เมื่อรู้ข้อมูลตามข้อหนึ่งแล้วบริการนี้ยังจะบอกอีกว่าท่านต้องวางแผนการเงินอย่างไรเก็บเงินแบบไหนยกตัวอย่างอีกนะครับถ้าดวงของท่านนั้นมฤตยูหมายเลขศูนย์อยู่ตำแหน่งการเงินหรืออยู่เรือนกดุมภะได้เงินมาต้องรีบไปลงทุนไปซื้อวัสดุอุปกรณ์การทำงานเพื่อให้เงินต่อเงินไม่เช่นนั้นต้องขยับโยกย้ายโอนเข้าโอนออกเพื่อทำให้เงินเกิดการเคลื่อนที่ถ้าท่านไม่ทำแบบนี้มุ่งเก็บเงินกับตัวมฤตยูจะมีเหตุให้เงินทองนั้นหมดไปหมดแบบหาที่มาที่ไปไม่ได้เพราะดาวดวงนี้เป็นดาวแห่งการเคลื่อนไหวไม่ชอบอยู่นิ่งกับที่ครับดวงดาวการเงินคือมฤตยูแล้วเก็บเงินไม่อยู่ต้องแก้ด้วยวิธีนี้ครับ และสามนับตั้งแต่บัดนี้ดาวการเงินดวงการเงินตามชะตาของท่านนั้นจะดีจะโดดเด่นเจิดจ้าอาราอารามมีช่องทางให้เงินทองไหลมาเทมาตอนไหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อว่าเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคง สี่ นอกจากอาชีพหลักถ้าอยากทำอาชีพเสริมหรือ Passive Income ทำอะไรได้บ้างต้องทำแบบไหนรายละเอียดตรงนี้ผมก็มีพร้อมเสิร์ฟสำหรับท่านในบริการนี้เช่นเดียวกันครับและรวมถึง ห้า ตำแหน่งทิศทางตั้งวางที่เก็บเงิน ตู้เซฟภายในบ้านภายในสำนักงาน ตั้งตรงไหนแบบไหนเพื่อให้เงินพอกพูนมีสภาพคล่อง จ่ายเงินปุ๊บเงินสวนกลับเข้ามาปั๊บ แปดโมงเช้าจ่ายเงินสิบไม่ถึงเก้าโมงเงินกลับเข้ามาเป็นแสน ตำแหน่งเก็บเงินฮวงจุ้ยที่เก็บเงินที่เหมาะสมสอดคล้องตามดวงชะตาของท่าน คือความมหัศจรรย์ที่จะทำให้ท่านได้ในสิ่งนั้นครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมาก เช่นว่าดวงนี้ใช้กระเป๋าสีอะไรให้ส่งเสริมชะตา ทั้งหมดนี้คือหลักๆที่ท่านจะได้รับในบริการดูดวงวางแผนการเงิน สนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ครับ แอดอาจารย์สมเจต ไอ ดี ไลน์นะครับ แอดไซน์ เอ เจ เอ เอ็น เอส โอ เอ็ม เจ เอ ที อี แอดอาจารย์สมเจตตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏเลยครับ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดี และคนที่ดี ร่ำรวย มั่งคั่ง ท่วนทั่วหน้า สวัสดีครับ